ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้เห็นปู่เพิ่นบอกว่าบักบุญช่วยเนาะลิโก้น้อยเฮาเป็น ลัมปีสกินเนาะ ก็เลยตามมาเบิ่งเพิ่นครับมื้อนี้เพิ่น ออกจากคอกครับรู้สึกว่าสิ กระโดดเลยนะครับ หิวหญ้า ออกมา กินหญ้าที่ปลูกไว้ครับ โอ้ เละตุ่มเปะเลยครับผม ฝีมือบักบุญช่วย เดี๋ยว มาเบิ่งนะครับว่าเพิ่นเป็นลัมปีสกินตรงใดนะครับ เห็นปู่ว่าเป็นแผล โอ้โหโอ้ยอย่าซนเฮาติละเว้ย บ้า เป็นแผลตรงขานะครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งครับ ดื้อหลายเติบบักบุญช่วยนี่ นี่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  พวก ยุงพวก ริ้น นะครับ รู้สึกว่าสิหลายอยู่ในคอกบ่ได้ฉีดยานะครับ เฮ็ดให้งัวเรา เป็นตุ่มนะครับ พวกลัมปีเนาะ ไปเบิ่งก่อนว่ามันอยู่ขาใดน้อนี่ บุญช่วยเรานี่ เห็นปู่ว่าเป็นแผล นะครับ เดี๋ยวตามไปเบิ่งเพิ่นก่อน ยังหาบ่พ้อครับบ่ค่อยได้สังเกตเพิ่นครับ เพิ่นอยู่ แต่ในคอกเนาะ บ่ค่อยได้ออกข้างนอกว่าเป็นช่วงเฮ็ดไร่เฮ็ดนา ก็ต้องเกี่ยวหญ้าให้กินครับ อันนี้หญ้าที่เราปลูกไว้ครับเป็นเนเปีย ผักเนเปียนะครับ ก็มีหญ้าธรรมชาติเกิดขึ้นมานำแหน่ บักบุญช่วยก็จัดการเรียบร้อย ออกจากคอกนะครับ มาหา เล็บหญ้าที่เราปลูกนะครับ เละตุ้มเป๊ะเลย บ่ได้เกี่ยวให้งัวตัวอื่นกินเลยครับนี่เสร็จเพื่อนผู้เดียวเลย ใส่บุญช่วยเป็นแผลบ่ไหนบุญช่วย ใส่บ่ไดเจ็บขาบ่ไดนี่ ฮะโอ้ยเจอแล้วครับ อือหือนี่ครับผม โอ้เป็น พวกยุงพวกอันนี้กัดมันครับ เดี๋ยวสิได้หา ยานะครับยาม่วงยา ทาแผลมาทาให้เพิ่นครับโอ้ เป็นแผลหลุม ลึกเลยครับผม แต่ค่อนข้างสิแห้งแล้วล่ะโอ้ยอย่าเตะเฮาได้ โอ้บุญช่วยเป็นแผลเลยครับ ต้องจัดการฉีดแผลให้เพิ่นแล้ว บุญช่วยครับประมาณ หกเดือนครับวันที่ สิบห้านี่ครับก็สิเจ็ดเดือนเนาะ เห็น ข่าวว่าเพิ่น มีแผลในขาก็เลยตามมาเบิ่งครับ วาย โอ้โห ซนเว้ย มึงอย่าซนกูดิล่ะ แม่ เอาหญ้าให้กินคู่มื้อก็ยังมาซนกันอยู่ บ้า ดื้อเว้ย บุญช่วยเว้ย นี่ หาเลาะเล็มหญ้าครับ ปู่เล่า ปลูกหมักแตงไว้ครับผม นี่ร้านแตง เป็นแตงกวาครับ ได้เก็บเกี่ยว ได้เก็บ ไปตำส้มไปแจ่วเรียบร้อยครับ ปลูกไว้กินเองเนาะ ตัวนี้ ตำส้มก็แซ่บ แจ่วก็แซ่บครับ แตงกวาของปู่น้องปันเนี่ยครับ บุญช่วยเฮา เดี๋ยวสิได้ไปเอายามาพ่นมาทาให้เพิ่นก่อนครับผม ครับผม อันนี้เป็นยาเควันเนาะครับ สิได้เอาไปทาให้บักบุญช่วยเพิ่นนะครับ เดี๋ยวกับอีกตัวหนึ่งครับเป็นยาม่วงครับ ไว้รักษาพวกแผลนะครับ ยาม่วงที่เกษตรกรเฮาทุกคนจะต้องมีไว้เนาะครับ ยามงัวเป็นแผลเป็นหยังเดี๋ยวสิได้เอาไปฉีดให้เพิ่นครับ หลังจากที่ทาเควันแล้วเนาะครับเนาะ เดี๋ยวเพิ่นสิให้ทาง่ายบ่ลองเบิ่งครับ โอ้ครับผม อันนี้ฉีดยานะครับ ทายากับพ่นยาให้เพิ่นได้หน่อยหนึ่งเนาะ บ่ค่อยถูกแผลปานใดครับ เพราะว่าเพิ่นดื้อหลายครับ เตะเจ้าของครับ ซนพร้อม ได้ทาได้เพิ่นหน่อยหนึ่งครับ เดี๋ยวค่อยทาไปเสมอครับ ให้มันหายไปเรื่อยๆเนาะ อันนี้ก็โรคระบาดสงสัยเราต้องไปหายามาฉีดคอกนะครับ ไล่พวกยุงพวกเห็บพวกหมัดนะครับ ที่มากัดเฮ็ดให้มันเป็นตุ่มเนาะ บุญช่วยเราเป็นแผลค่อนข้างลึกนั่นๆๆๆบ้า บุญช่วยนี่แม่ โอ้ หญ้าก็ให้กินเว้ย อาหารก็ให้กิน ซนกันเสย บ้า อ่ะ เดี๋ยวค่อยเบิ่งกันต่อครับ ให้เพิ่นหายเร็วๆ เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมรับฟังให้กำลังใจช่องวัวควาย By ครูทรเนาะครับเนาะ วันนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับผม